ขอแบบคนเดียวเลยสองจาน โอ้คุณนะ
เจ้ามาฝากขายจ้ะ
ถุงจักบาทเลยนี่
ถุงละ50
เอิ้นหมากยังครับนี่
มาบ้านนอกเขากับมะขามแปะในเมืองเขามะขามเทศ
ขามเทศบ่
บ้านในเมืองเฮาเด้บ้านเฮาอันคนอื่นได้หลายอย่างไหม
ครับผม
ขามเลียน
ขามเลียนก็มีครับ ร้านแม่ท่าน พรเจริญวันนี้ขายดีบ่แม่บ่ได้มาโดน
โอ้ย มื้อนี้สิเบิดละจ้าเนี่ย มื้อนี้ขายดีมาก ลูกค้าเยอะ
ตีนไก่ไม่มีกระดูกนะครับที่เด็ด แต่เอารวมเอาหมูไก่ด้วยก็ได้ป่ะแม่
จ้าได้จ้า รวมหมูรวมไก่ได้
โอเคครับ อากาศดีครับผม ต้นฉำฉายักษ์ โอ้โหใหญ่มาก หมูหมักครับผม ที่เด็ดก็นี่แต่นี่แหละครับผมพริกจี้แบบ เม็ด เผ็ดที่สุดของอีสานนะครับแบบ ตุปุ่มตุปิมนี่ครับ แฟผมพอ
กาแฟฮ้อนยามเช้ายังเว้นหาลูกค้ามากินกาแฟเนาะ
โอ้ ด้วยกันครับผม
คนก็อยากกาแฟโยม
เนี่ยพริกมีสุโตะด้วยครับผม โอ้โหผมก็มี แต่พริกอ่อนๆไปแซ่บ
อยู่
อันนี้นะครับจัดมาจากไหนเลย โอ้ยสับไปเลยครับนี่ พริกสองจานไปเลยแล้วข้างล่างที่เด็ดครับผม ใส่ก่อนเลย ลองบ่ผิดบังครับ สดน้ำมาที่นี่ โอ้ย <coughs> แซ่บมากครับผม สุดยอดจริง คือน้ำต้มไก่นัวๆครับผมยางแซ่บเลย ฝีมือ มันบ่เศร้าอีกสดไปเรื่อย โอ้ยสุดยอดสวัสดีครับผม มาครับ พริกก่อนเลย หมดเลย ทีเด็ด ตัน นิดหน่อย สมครับ โอ้ย ซอสพิเศษก็แซ่บสุดๆนะครับผม แล้วก็ทีเด็ดนะครับผม ตีนไก่ไม่มีกระดูกนะครับผม อื้อหือ แซ่บมากเลยครับผมคำแบบ อื้อหือ โคตรทีเด็ดครับผม สุดยอดมาก กินยังไงยังสะใจดี เติมพริกไทยหอมๆตอนนี้สักหน่อยครับผม ปี เนี่ยที่เด็ดได้ไปคำสาด้วย อาจจะเขียวลมมากครับผม โอ้โห จังใดดี จิ้มกะปิลงไปก่อนครับผม
ใส่ลงไปแล้วพริกลงพริก ขนาดเล็กคนกินดี
แซ่บเลยว่ะ พริกน่ากินมากครับ
มือละครึ่งกิโล
โอ้โหเบิดมือละครึ่งกิโลเพราะว่า แต่ว่าวันนี้ขอแบบคนเดียวเลยสองจาน โอ้โหขอเพิ่มน้ำปรุงพิเศษให้ซอสพิเศษ
เต็มที่เลย
ขอบคุณครับก็เต็มที่เลยก็ มาครับ ต้องเอาที่เด็ดก่อนเลย ตีนไก่แบบ ไม่มีกระดูกครับผม กับเส้นเล็ก จับมากครับผมก๋วยเตี๋ยว จับมาก อะไรอย่างมากมายมหาศาลครับ กับของค่ายอยู่เลย คำสอง สุดยอด บ้าวสุดๆมาครับพริกจีหนึ่งลูกนั่นนี่ด้วย เนื้อหมู พริกจีแซ่บเลย สะใจ นะครับผักอีก
หาขนมอยู่
กระหล่ำ
ได้รู้เหรอ มันจะไปนู่นนี่นั่นเห็นว่าน้ำแค่เดียว
บอกผมถูกเขาซุปแบบโคตรสุดยอดครับผม โทษจริงครับ ผักกับอย่างเด่นๆนั่นคือแบบเรื่อยๆเลยครับผม
แค่เล็กเนาะ
ถ้วยที่สอง น่องนี่มีดูก <laughs> อยู่นะรู้สึกง่ายมาก อยากได้เส้นด้วย แซ่บมาก สุดยอด
ที่พวกต้องบอก มันวางแต่
หมูหมักนุ่มๆเฮ้ย ครับน้ำ
ที่บ้านใหม่
ให้ผสมมัน
สองคน
ไปเตยความนะครับผมหอม
ไม่ได้ไม่กินด้วยกัน
กินแล้วน้ำมันชื่นใจแล้ว ครับพอ เพิ่มน้ำมันซอสพิเศษมาอีกครับผมเนี่ย ที่เด็ดเลยครับนาที สูตรลับ น้ำจิ้มเนื้อย่างครับบอกว่าถูก
ย่างเลย
ออกมาแบบนั้นน่ะอาจจะมีเต้าหู้ยี้น้ำก็ได้ครับผม
แบบนี้นะ
หอม
คุณ
เปรี้ยวหวานยังคือกันเลยครับผม
เรียน สังเกตว่าจะคนเลย
น้ำซุปนี่โอ้โห เปลืองผักรุ่นนี้ แต่มีหมูมีไก่ด้วย แต่บอกเลยเอารวมเหมือนผมเลยนี่ครับทั้งหมูทั้งไก่ไปเลย แล้วก็ผักจ้ำน้ำเลยครับ คนมีความสุขครับผม แซ่บมาก ก็เสร็จ แซ่บมากมาย คนกินก็มีความสุขมากมายครับผม สุดยอด
นั่นมาจาก
แรงแรง กินข้าวกันพอดี เอ้า เดี๋ยวแซ่บ ต้นพรรษาใหญ่ ไปอุดรนั่นแหละ